เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย GPX Legend สองร้อยห้าสิบ Twin ปี สองพันสิบเก้า นะครับ จด ยี่สิบ คันนี้สวยๆเลยนะฮะ จัดทรงมาสวยมาก สไตล์คาเฟ่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่รถกันเลย เครื่องเป็นเครื่องเดิมนะครับ ขับขี่ใช้งานได้ปกติครับ เครื่องไม่ดังแน่นอน ท่อมีมาให้เป็นท่อเดิมสองสูบนะครับ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้แน่นๆเลย ยังใช้งานได้อีกยาวครับ คันนี้ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี มาให้ด้วยนะครับผม มีกระจกติดปลายแฮนด์มาให้นะครับ คันนี้เครื่องสะอาดกริบเลย ร้านเราเซอร์วิสให้หมดแล้วนะครับ รถอาจจะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับผม ทำเบาะใหม่นะครับ แต่งเบาะใหม่ แต่งไฟท้าย ยู มาให้นะครับผม คันนี้จัดทรงมาสวยๆเลย เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันเลยดีกว่า แจ้งก่อนนะครับ ตำหนิ ตำหนิอยู่ที่หน้าเรือนไมล์นะครับ อาจจะมีรอยเล็กน้อยนะฮะ เรือนไมล์เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นสองพัน โลนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันเลย อ่า สไตล์ Twin เลยนะครับ เสียงท่อ เสียงก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ คันนี้นะครับ GPX Legend สองร้อยห้าสิบ Twin ปี สองพันสิบเก้าจดยี่สิบ นะครับ เปิดเสนอราคาขายอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ คันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย